วันนี้ผมอยู่เมือง San Diego California ครับ แต่ท่ามกลางชายหาดที่สวยงามเนี่ย ผมจะไปนอนโรงแรมที่ถูกที่สุดเท่าที่ผมหาได้ครับ ผมได้ยินมาเยอะครับว่า hostel เนี่ยมันไม่ค่อยปลอดภัยครับ แล้วการแชร์พื้นที่ส่วนรวมกับคนหลาย ๆ คน รวมทั้งห้องน้ำเราจะมีอะไรโดนขโมยไปไหม ไปรับชมได้เลยครับ สำหรับ Airbnb ที่เนี่ยครับ มันถูกมากฮะคือราคา 40 เหรียญเอง จริงๆ ผมมาดูราคาอีกทีหนึ่งมัน100กว่าเหรียญนะฮะ แต่จอง Airbnb มันถูก ราคาประมาณโรงแรม 3 ดาวของที่นี่เลยก็ว่าได้ แต่อันนี้คือเราประหยัดตังค์ไงครับ เพราะไม่ใช่อะไรเว้ย จริงๆ เงินมันจะหมดจริงๆ <laughs> เออ ไม่ใช่ทำคอนเทนต์หรอก เงินไม่มีแล้ว ฮัลโหล โอเค ตอนนี้อยู่ใน hostel แล้ว เออ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิต คือเตียงสองชั้น เราอยู่ชั้นล่าง นี่คือ hallway ข้างนอก เออ เออ <laughs> กระเป๋าวาง ที่นอนอยู่ตรงนี้ ห้องข้างๆมีคนอยู่เมื่อกี้เห็น เอามือโผล่ออกมา รู้สึกจะแต่งหน้าอยู่มั้ง ได้ยินเสียง เดี๋ยวเราไปอาบน้ำเลย ประตู โยกไปโยกมา มึงไม่ล็อก ล็อกไหมเนี่ย ไม่ล็อกก็ได้วะ ห้องน้ำ เดี๋ยวล็อกประตูนี้ก็ได้ โอเค นี่คือห้องน้ำฮะ ที่อาบน้ำตรงนี้ ก็ไม่ได้แย่มาก มันต้องอยู่อ่ะ มัน จำใจต้องอยู่อ่ะ อันนี้ล็อกได้เว้ย โอเค เราจะเอาของมาวางให้หมดในห้องน้ำก่อนอาบน้ำครับ เราจะไม่ เอาของทิ้งไว้ที่เตียงเด็ดขาด เพราะว่า เราไม่เชื่อใจคน ตอนนี้เราไม่อยากพูดออกเสียงเพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นจะได้ยินเราเขาจะสงสัย แต่คือมันแคบมาก แคบจริงๆ แทบจะไม่มีวิธีวางของเลย คือมันเอาไปวางข้างล่างได้เว้ย แต่ว่าเราอยากให้สัมภาระทุกอย่างมันอยู่ในสายตาของเรา เพราะว่าจะได้กันขโมยได้ เราจะปูผ้าแบลงเก็ตที่เขาให้มา เพราะว่าเราไม่รู้ว่าผ้าปูที่นอนมันซักหรือเปล่า เราจะนอนบนอันนี้ทับไปเลย ไม่ต้องห่มผ้าหรอก ขอบอกไว้ก่อนครับว่านี่เป็นวันเที่ยววันที่3ของผม แล้วผมกลับมาแบบเหนื่อยมากๆ แล้วในห้องนี้มันแบบกลิ่นอับมากๆอ่ะ คือแบบรู้สึกอับมากๆอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะพูดยังไง เฮ้ย ใครอยู่ข้างนอกวะ ใครอยู่ข้างนอกวะ เสียงอะไรวะ เสียงคนข้างๆอ่ะ ทำอะไรของเขาวะ มีแสงไฟ ทำอะไรของมันวะ ทำอะไรของมันวะ เดี๋ยวปิดม่านให้สนิทสนิทก่อน ไม่เป็นไรเราผ่านรอดอมา ผ่านรอดอมาแล้วมันไม่มีอะไรแย่กว่ารอดอแล้วเว้ยจริงๆ แล้วเราก็ชาร์จอุปกรณ์การถ่ายของเราฮะ ดีนะมีที่ชาร์จให้เยอะมาก ชาร์จแบตเตอรี่โดรนด้วย เรียบร้อย ปิดม่านให้สนิทก่อน ไม่เข้าใจทำไมม่านมันอยู่ตรงกลางแบบ ใครมันจะแหวกก็ได้อะ ข้างนอกรู้สึกยังไม่มีใครนอนอยู่นะ แต่คือเขาวางของกันข้างล่างอะ ไม่เข้าใจทำไมวางกันข้างล่าง เดี๋ยวเราจัดของให้ยืดเท้าได้ก่อน ขอลงนอนสักพัก เหนื่อยมาก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต เฮ้ย Wi-Fi ของโรงแรมใช้ได้วะ เมื่อกี้ขอรหัส Wi-Fi มาจากข้างหน้า เยี่ยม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  เอ้ยเดี๋ยวนะ ตะกี้อาบน้ำแล้วกระเป๋าตังค์อยู่ไหนวะ อยู่ในกระเป๋าแล้ววะ เฮ้ยหรือเราลืมไว้ในห้องน้ำวะ ชิบหายแล้วต้องรีบค้น อ๋ออยู่นี่ โอ้ อยู่ในกระเป๋ากางเกง <laughs> หาตั้งนาน เราต้องจัดของกันฮะก่อนจะนอนเพราะว่าเอาของออกจากผ้าม่านเพราะว่าเดี๋ยวคนยื่นมือมาขโมย เหยียดเท้าได้สบาย แล้วผมก็ล้มตัวลงนอนครับ แล้วก็เล่นมือถือไปสักพักหนึ่งเพราะว่า นอนไม่หลับ <laughs> ไม่อยากนอนตอนนี้ แต่สุดท้ายก็งีบหลับไปเพราะความเหนื่อย แล้วผมก็ตื่นมาเพราะว่าได้ยินเสียงคนอยู่ข้างนอกครับ เหมือนกับว่าคนที่นี่เขาแบบไปปาร์ตี้กันข้างนอกแล้วก็มาเช็คอินตอนดึกๆอ่ะ ไม่รู้เป็นคนไปเที่ยวหรือว่าอะไร Good morning ครับทุกคน นะฮะออกมาแค่เนี้ยแป๊บนึงก็ถึงละ แล้วก็เดินไปตรงนู้นก็เป็นชายหาดแล้วครับ โรงแรมติดหาดฮะหรู5ดาวมาก เมื่อคืนนี้นอนก็ค่อนข้างสบายนะ ก็หลับอยู่นะ แค่หนาวหนาวนิดนึง กลับเข้าไปข้างในดีกว่า เพราะเราทิ้งของไว้ข้างในด้วย เดี๋ยวไปถามเขาว่ามีเรื่องราวหลอนๆอะไรเกิดขึ้นบ้างที่นี่ แล้วก็ไปทัวร์อาหารเช้ากันว่ามีอะไร รู้สึกอาหารเช้าจะยังไม่มาเสิร์ฟ เขามาเสิร์ฟประมาณ 8:30ครับที่เขาบอกไว้ อันนี้เป็นตู้เย็นรวมครับ ต้องแปะชื่อตัวเองไว้สำหรับของที่ซื้อมา โอ้ breakfast มีหลายอย่างเบเกิลด้วย คอนเฟก นี่คืออาหารเช้าของเราครับ เบเกิลมัฟฟิน แล้วก็น้ำส้ม ง่ายๆนะ กินเสร็จแล้วต้องล้างจานเองนะครับ เพราะว่าเสียจานละ3เหรียญถ้าไม่ล้าง นี่เป็นมุมดูทีวีครับ นั่งเล่นเกมเล่นกีตาร์ชิลๆได้ฮะ ที่กดทิชชู่ automatic ครับ เอามือไปจ่อ เทคโนโลยีสุดล้ำมากโรงแรมนี้ แล้วก็ถึงเวลาเช็คเอาท์ครับ เพราะว่าเราจะไปเที่ยวต่อ เราจะมาถามพนักงานกันครับว่าประสบการณ์ของเขาที่ทำงานที่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีอะไรอันตรายเกิดขึ้นไหม So I have a question.
Yep.
This is my first time staying in a hostel, and I want to see if it's actually like a viable option or not. So
For like a longer stay?
no, for like traveling and stuff, like
Oh yeah.
yeah, like alternatives to the hotel, I guess. ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับ เขาบอกว่าเขาทำงานที่นี่มาประมาณ 6 เดือนแล้ว แต่ว่าเขาก็ไม่เห็นอะไรที่มันแปลกประหลาดไปนะฮะ ยังไม่ได้มีการขโมยของอะไรกันเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าเขาก็บอกไว้ก่อนว่า ถ้าจะไปโรงแรมที่อื่นที่เป็นโฮสเทลเนี่ย ก็ดูดีๆแล้วกันว่าแบบหน้าตาภายนอกมันดูดีไหม แล้วก็แบบรีวิวดีหรือเปล่า เพราะเขาเคยไปที่เวกัสที่หนึ่งที่เขาบอกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แล้วก็เขาบอกว่า staff เนี่ยเขาก็นอนอยู่เตียงเตียงหนึ่งของในโรงแรมนั่นแหละ แล้วก็มีกล้องวงจรปิดติดตลอดเวลาครับ เขาก็ดูได้ว่าใครขโมยอะไรหรือเปล่า คลิปต่อไปครับจะเป็นการเที่ยวงบ0บาทของเราครับ ที่ San Diego เนี่ยแหละครับ ติดตามดูกันได้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ